สวัสดีครับ เช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสอง นาทีครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับ Coach Jacky สำหรับเช้านี้กัน สำหรับทองคำครับ เมื่อวานนะครับ ทองคำได้มีการยกตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ราคานะครับ ลงไป test ลงไป test ราคา สี่พัน นะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้ทองคำครับมีการยกตัวขึ้นไปหลังจากที่มีการประกาศ Non-Farm เอ ดี พี เป็นรายสัปดาห์ในช่วงตลาดค่ำครับ ก็ได้มีการยกตัวขึ้นไป มุมมองของนักลงทุนนะครับ ยังมีความผันผวนขาดความเชื่อมั่นของทางดอลลาร์สหรัฐในช่วงวันอังคารและวันพุธที่ผ่านมานะฮะ ในช่วงเช้าก็มีการยกตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ไป test ที่ราคา สี่พันหนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เป็นโซนแนวต้านที่สำคัญ เมื่อราคาขึ้นไป test ในช่วงตลาดค่ำครับ ได้มีคณะกรรมการของทางนโยบายทางการเงินนะครับ ของทางสหรัฐอเมริกา เอฟ โอ เอ็ม ซี ขึ้นมาแถลงการ มีนโยบายการหยุด คิว อี ทำให้ในช่วงตลาดค่ำมีการลดตัวลงไป ในช่วงของตลาดค่ำ กว่า เจ็ดพันสี่ร้อย จุดเลยทีเดียวนะครับ ทำให้มุมมองของดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่ากดดันราคาทองคำลงมานะครับ จากตลาดเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ แล้วก็ในช่วงตีสองมีการรายงานของทางคณะกรรมการนโยบายทางการเงินสหรัฐอเมริกา เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงตีสอง แล้วก็มีสุนทรพจน์ของนายวิลเลียมนะครับ ทำให้ทองคำมีการกดตัวลงมาบ้างเล็กน้อยหลังจากที่มีการยกตัว และเช้านี้ครับ เช้านี้ทองคำหลังจากที่เปิดตลาดขึ้นมาเขาก็ยกตัวขึ้นไป นะ เทส สี่พันหนึ่งร้อยสิบ ครับ ไปเทส สี่พันหนึ่งร้อยสิบ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการลดตัวลงมาในช่วงเช้านี้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับ กว่า หกพันเจ็ดร้อย จุดกันเลยทีเดียวนะครับ มุมมองตอนนี้ครับ ความผันผวนของการรายงานนะครับ เรื่องของ เอ่อการยื่นสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกหรือ Non Farm นะครับ ในวันนี้มีการประกาศตัวเลขด้วยนะ ในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนะฮะ มีการประกาศตัวเลข อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกันยายนครับ นะครับ ในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนะ นี่คือ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ ยังคงเหลือรายงานเดือนตุลาคม และก็เดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับ เราก็ต้องติดตามนะครับว่า ในส่วนของทางการประกาศตัวเลขจะเข้ามาในช่วงไหนบ้างนะครับ เป็นพักๆ เพราะนั้นในช่วงนี้ครับความผันผวนของการประกาศหรือตัวเลขต่างๆ มีความ ผันผวนของดอลลาร์สหรัฐที่มีผลกระทบกับทองคำโดยตรงนะฮะ เพราะนั้นแนวรับแนวต้านสำคัญของราคาทองคำในช่วงนี้ครับ แนวต้านสำคัญยังคงให้ราคา สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งสามสาม ครับ เป็นโซนแนวต้านที่สำคัญนะครับ Resistance สาม บอกว่าวันนี้กรอบของนะครับ Pivot ยังคงมีโอกาสขึ้นไปได้ถึง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ถ้ายืนเหนือ สี่พั พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ได้มีโอกาสยกตัวขึ้นไป test สี่หนึ่งหกห้า นะครับ แล้วก็แนวต้านต่อไป สี่พันสองร้อย ครับ แล้วก็ สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลดตัวลงมาครับ แนวรับสำคัญ สี่ศูนย์สองแปด สี่พัน แล้วก็ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ ขอให้ยืนเหนือ สี่พัน ได้นะครับ ในทิศทางฝั่งขา buy ยังคงได้เปรียบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลดตัวลงไปต่ำกว่า สี่พัน แล้วเนี่ย โอกาสนะครับที่เขาจะลดตัวอย่างต่อเนื่อง ก็ยังคงมีนะครับ ก็ยังคงมีนะครับ มุมมอง pattern ของคลื่นกราฟในทิศ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เขามีการลดตัวลงมาทำ low นะครับ แล้วก็ยกตัวทำ high ถ้า high นี้ไม่สูงกว่า high เดิมเนี่ย การลงมาเคลียร์ low ในแนว สี่พัน ก็ยังมีโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะนะ อันนี้ก็คือทิศทาง pattern ที่มีผลกระทบกับทองคำนะครับ เรามาดูคู่สกุลเงินกันบ้างครับสำหรับเช้านี้นะ ในส่วนของสกุลเงินในฝั่งเอเชียครับเช้านี้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมาครับ หลังจากที่นะครับ มีการแข็งค่าต่อเนื่องนะครับมาจากเมื่อวานที่เห็นชัดเจนเลยก็คือทางฝั่งของออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับก็ยกตัวขึ้นมานะครับบ้างเช่นเดียวกัน นะฮะ Fibo Day แล้วก็ ดีเปอร์เซ็นต์ในราคาของ Pivot ยังบอกว่าเขาอยู่ในโซนความแข็งแรงในทิศทางฝั่งขา buy ครับ ส่วน เจ พี วาย ครับเช้านี้อ่อนค่านะนะครับอยู่อันดับท้ายตารางกันเลยทีเดียวครับ เจ พี วาย นะครับ ส่วนสกุลเงินในฝั่งของยุโรปครับ จี บี พี แล้วก็ อี ยู อาร์ ครับนะยังพักตัวอยู่นะครับ แต่ว่าฟรังก์สวิสมีการอ่อนค่านั่นเองนะครับ อี ยู อาร์ ยังคงพักตัวนะครับ หลังจากที่มีการอ่อนค่าต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ สกุลเงินในฝั่งยุโรปมีการอ่อนค่าทั้ง สาม ตัวเลยนะ ซี เอส เอ็ม ครับ Currency ของ ตัว Day Week Month ที่ยืนยันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังส่งผลสำหรับสกุลเงินในฝั่งยุโรปครับ ส่วนสกุลเงินในฝั่งของ อเมริกาครับเช้านี้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวาน ยู เอส ดอลลาร์ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องครับ แคนาดายังคงพักตัวอยู่นะครับ ในช่วงเมื่อวานยังมีการแข็งค่านะครับ ยังมีแนวโน้มทิศทางในในส่วนของ ดีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Fibo ก็ยังยืนยันการแข็งค่าของทางฝั่ง แคนาดาอยู่นะครับ นี่คือส่วนของ UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับ ที่เป็นการวิเคราะห์การแข็งค่าอ่อนค่าของ Currency ที่มีผลกระทบกับกราฟโดยตรงครับ การขึ้นลงของกราฟที่เราเห็นและมุมมองในภาพรวมของสกุลเงิน คือ เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่สามารถช่วยเทรดเดอร์ในการพิจารณาในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ได้ครับ ถ้าท่านใดสนใจครับ เรามีคอร์สทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับ ออฟไลน์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดือน ธันวาคมครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่สตรีทรัชดานะฮะ ท่านใดสนใจสามารถทักกันมาได้ เรายังมีคอร์สออนไลน์นะครับ เดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สอนกันวันจันทร์พุธศุกร์ครับ เวลา หนึ่งทุ่มขึ้นไปนะฮะ ก็สามารถทักกันมาได้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ